วิดีโอคลิปนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำประกันชีวิตไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เข้าไปล็อกอินนะครับ ที่ชื่อแอปว่า AIA plus นะครับ แอป AIA plus เนี่ยจะเป็นแอปที่จะบอกข้อมูลทุกอย่างเนาะที่อยู่ในเล่มกรมธรรม์ของเรานะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้าไปล็อกอินนะครับ ว่ากรมธรรม์ของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง หรือว่าคนที่ทำมานานเป็น ห้า ปี สิบ ปีก็สามารถลองไปล็อกอินได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าทำแบบไหนมีขั้นตอนอะไรบ้างง่ายนิดเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือ Play Store นะครับ เขียนว่า AIA plus ตามหน้านี้เนาะใครที่มีแล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เราต้องกดที่ว่าสมัครเลยนะครับ แล้วก็ต้องกดที่ยังไม่มีกดถัดไปนะครับ ให้เขียนอีเมลที่เราใช้นะครับ สมัครกรมธรรม์นั้นนะครับ เอาอีเมลที่เรานะครับได้ทำประกันตั้งแต่แรกใช้อีเมลนั้นนะครับ กดเข้าไปนะครับ รหัสผ่านเราก็ตั้งสำหรับกรมธรรม์เล่มนี้เลยนะครับ ครับผม โอเคนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดที่กรมธรรม์นะครับผมแล้วก็ไปดูกดที่นี่นะครับ อันนี้คือผมทำไปแล้วเนาะแต่สมมุติว่าใครที่ยังไม่ได้ทำเนาะหรือว่ากำลังเข้าล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ ต้องกดตรงนี้นะ มันจะให้เราใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็วันที่นะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ว่าเรามีความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถกดเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ให้กำลังใจเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ คุยประกันชีวิตกับอาจารย์ต้น หรือว่าคิดถึงประกันนะครับ คิดถึงอาจารย์ต้น ขอบคุณครับ